สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีแฟนเพจเพื่อนๆของฉันด้วยครับโอ้โหคืนนี้รถคอกเขายังไม่นอนกันครับ แอบมาถ่ายรถคอกให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันในยามค่ำคืนราตรีที่สวยงาม พาเพื่อนๆมาชมรถคอกอีซูซุ โอ้โห ทีมงานนี้มีแต่อีซูซุทั้งนั้นเลยครับ พี่น้องเอ้ย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ อีซูซุครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกแต่ละคัน ดูสิ มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะภาพและเสียงชัดเจนไหมเอ่ยคอมเมนต์หน่อยแล้ว ดูคันนี้ซะก่อนแม่เจ้า หัวเป็นคาร์บอนครับโอ้โห สุดยอดเลยดูนะฮะ สุดยอดจริงๆแต่ละคัน จะพาเพื่อนๆมาเดินชมรถคอกครับคืนนี้ครับโอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้ว แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยครับนี่ฮะสำหรับรถอีซูซุ รถคอกสายย่อครับ หน้าเชิดเชิดท้ายต่ำๆชัดใช่ไหมฮะขอบคุณมากเลยสวัสดีเพื่อนๆทั้งหมด64ท่านด้วยนะจ๊ะ ดูทรง เดี๋ยวนี้เขาจัดทรงกันสวยๆมากๆเลยครับนะฮะ โอ้โห รถคอกแต่ละคัน แต่งกันได้สวยมากครับ นี่จะให้ดูครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับนี่ฮะดู โหย เวลาใส่ของจะหล่อขนาดไหนเนี่ยนี่ให้ดูทรงนี้ครับ นี่เป็นไงล่ะ โอ้แม่เจ้า เอาละฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยครับวันนี้นำรถคอกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนเลยครับ นี่ฮะ คันนี้เป็น 1.9 นะครับ นี่ 1.9 ครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับแต่ละคันนี่ฮะ เห็นไหมฮะ คันนี้ก็รุ่นใหม่ครับ นี่ ทรงสายย่อ พาชมด้านหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมด้านท้ายครับ ดูว่าแต่ละคันนั้นท้ายย่อขนาดไหน นี่มา เดี๋ยวจะเปิดไฟให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนิดนึงนะ นี่ครับ เขาชอบทรงย่อครับ นี่ฮะคันนี้เป็นเพลาลอย TCPY นะครับ ด้านหลังนี่เป็นทรงย่อเลย โอ้โห รถคอกสมัยนี้ยอมกลัวเลยครับแต่งรถกันได้ย่อสวยสวยมากเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ พามาดูการปรับแต่งช่วงล่างของเขานิดนึงนะครับ มาดูกันนิดนึง คันนี้เขาใช้แหนบหนาครับนะฮะอยู่ด้านบนนะครับ นี่มีแหนบหนาน่าจะ20มิลหรือ18มิลนี่แหละครับนะฮะ โอ้โห หนาเป็นตับเลยนะครับ น่าจะใช้18หรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะครับมี18หนาอยู่ด้านบนแล้วก็รองลงมาน่าจะเป็น16นะครับ ใช้โช้คคู่เดียวครับคันนี้ฮะ สุดจัดประหลัดบอกเลยสวัสดี FC ทั้ง195ท่านในยามค่ำคืนพาเพื่อนๆมาชมรถคอกครับ รถคอกไทยแลนด์ ใครชอบสายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยครับท่อออกหน้าเพลาครับพี่น้องเอ้ย ปาดสุดยอดแท้ ตรงเตงเปลี่ยนนะครับตรงเตงเปลี่ยนเป็นตรงเตงสั้นนะครับ นี่ฮะ ให้ดูทรงอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้ดามกระบะล่างบนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูทรงของเขาซะก่อน ต้องเตี้ยขนาดนี้ครับ ผ่านไปหนึ่งคันครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมคันนี้ครับ 1.9 คันนี้เขาดามกระบะมา ด้วยฝีมือดามเองนะครับ นี่ฮะดามเองก็ประหยัดเงินดีนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ต้องใช้ครับ ยางอะไหล่มีครบ นี่ ดามตัวยูด้านในไปเลย นี่ฮะแน่นอนคันนี้ทีเด็ดมากๆด้านหลังเขาก็ปูเหล็กนะฮะเพื่อให้ท้ายแข็งแรงขึ้น แต่ต้องบอกว่าคันนี้สุดยอดจริง 1.9 ครับพี่น้องเอ้ยมาดูคันนี้ ดูล้อซะก่อนนี่รถเบาๆนะเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไหมเนี่ยรถเบาๆยังขนาดนี้เนี่ยนี่แหละครับสายย่อตัวจริงคืนนี้เราได้มาเจอสายย่อตัวจริงแล้วครับนะฮะสุดยอดเลยฮะดูดิ โอ้โห แม่เจ้า คืออะไรจะย่อขนาดนี้ครับ ล้อ15นะฮะดูซุ้มซะก่อนครับนี่ฮะ <laughs> สุดจัดประหลัดบอกเห็นไหมครับ เขาจะมีการเว้าซุ้มนิดนึงนะครับนะฮะ ช่วงล่างคันนี้นะครับทำมาจากอู่หลวงจอร์ดนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะฮะนี่ขนาดรถเปล่าๆรถเบาๆขนาดนี้เลยเหรอครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวจะขอมุดดูใต้ท้องนิดนึง โอ้โห เป็นไปได้ครับพี่น้องเอ้ย ดูสิครับ คันนี้ใช้แหนบ10ล้อนะครับ นี่ฮะมีประมาณแค่1 2 3 4 5แผ่นเองครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก คัสซีกับเพานี่แทบจะอยู่ใกล้กันเลยครับดูดิฮะสายย่อครับ สวัสดีเพื่อนๆทั้งหมด280ท่านด้วยครับในยามค่ำคืนนะฮะพาเพื่อนๆมาชมรถคอกครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมรู้ว่าท่านมาเยือนผมนะครับโอ้โหสวัสดีแฟนเพจในยามค่ำคืนด้วยนะจ๊ะ แม่เจ้า ย่ออะไรได้ขนาดนี้เนี่ย รถคอกสมัยนี้ยอมใจเลยดูดิ โอ้โห <laughs> สุดยอดจริงๆ ดูดิดูทรงดิ เอาเหอะ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสายย่อตัวจริงฮะเวลาใส่ของ4 ตันฝ่า จะขนาดไหนเนี่ย รถเปล่าๆรถเบาๆยังย่อขนาดนี้ นี่ ใส่เบาะมาสวยด้วยนะครับเห็นไหมฮะ โอ้โห และเพื่อนๆอย่าลืมรอชมคลิปนะครับนะฮะผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับรอติดตามชมคลิปด้วยนะฮะแต่จะมาไลฟ์สดเป็นน้ำจิ้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับนะว่าแต่ละคันของเขานี่โอ้ยต้องบอกว่างามงาม คันนี้ 1.9 นะครับ ดูทรงซะก่อนนี่หน้าเชิดเชิดแต่งเป็นสไตล์สายรถซิ่งเลยอ่ะดูดิ เห็นไหมเมื่อก่อนนี่รถคอกนี่จะต้องแบบว่าหน้านี่จะต้องมุดซุ้มหน้าต่ำๆนะครับท้ายเชิดเชิด เดี๋ยวนี้กลายเป็นหน้าเชิดท้ายต่ำไปแล้วครับนะฮะยุคมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ขอ5 ตัน 2ใช่ไหมฮะ <laughs> ถ้ามีโอกาสเขาใส่แล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โห รถ 1.9 ปรับแต่งมาเป็นสไตล์สายย่อต้องบอกว่าสุดจริงคันนี้มาครับนะฮะ เราจะมาไลฟ์สดเพื่อเป็นน้ำจิ้มให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันและอย่าลืมฝากกดติดตามแฟนเพจเพื่อนๆของฉันด้วยนะครับ ทุกคันผมถ่ายคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับรอชมคลิปนะครับมาดูคันนี้ครับ ด้านหัวเก๋งเป็นคาร์บอนนะครับด้านข้างประตูเป็นงานหุ้มโอ้โหดู แม่เจ้า หน้าเชิดนิดนึง ท้ายกับหน้านี่แทบจะเสมอกันเลยนะครับดูดิ สำหรับอีซูซุนี่แต่งได้หล่อมากเลยนะฮะ คันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนกันชนด้านหน้ามาแล้วนะครับแปลงหน้ามานิดนึง โหย ใส่กล่องโหลดกี่นิ้วเขาไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะครับนะฮะเขาน่าจะเจาะคัสซีล่นแล้วก็ ให้แหนบด้านบนน้อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะคันนี้นะอ่ะมีเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวขอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาน่าจะเจาะคัสซีล่นนะครับนะฮะเจาะรูคัสซีขึ้นไปนิดนึงเห็นไหมครับ ย้ายรูคัสซีด้านหน้าที่เขาเจาะตรงนี้นะครับย้ายขึ้นไปแล้วก็ใส่แหนบแค่ประมาณ3แผ่นนะครับ รถก็จะย่อลงมาแล้วก็ใส่แหนบ10ล้อเข้าไปนะครับเป็น5แผ่น ทรงก็จะย่อลงมาเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาดัดแหนบช่วยหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนั้นนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ แม่เจ้า ยางหน้าใช้เบอร์เท่าไหร่เหรอคันนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ส่วนมากยางหน้านะครับถ้าว่าเขาใช้ล้อ18เนี่ยส่วนมากก็จะใช้245กันทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเนาะ2คันนี้235 45ครับ บางคันก็ใช้245บางคันก็ใช้235นะครับคันนี้235 45ยางบางครับเป็นล้อ18นะ ทรงสวยนะครับนะ ต้องบอกว่าคันนี้นี่หน้าเชิด แล้วก็ท้ายนี่ต่ำมาก ต้องบอกว่าสุดจริงคันนี้นะครับดูดิ โอ้โห278ท่านขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะฮะ นี่ครับคันนี้ก็สวย สไตล์ด้านหลังก็ ไม่ย่อเท่าไหร่แต่ ก็ทรงสวยนะครับ แทบจะเสมอหน้าเสมอหลังเลยนะครับด้านหน้าก็โหลดกันนิดหน่อยน่าจะประมาณเกือบ2นิ้วนะครับ นี่ ทุกคันผมถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปทีละคันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะนี่ฮะ สำหรับ อีซูซุ คันนี้ปี 2018 ครับ สวยมากเดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังของคันนี้นะครับ ดูซะก่อนโอ้โห ดูเบาะครับดูเบาะ แม่ในห้องเก๋งนี่งามจริงๆรถคอกสมัยนี้ ไม่แพ้รถสไตล์สายซิ่งเลยครับดูดิฮะ โอ้ย แต่ละคันแต่ละคัน เห็นแล้วผมน้ำลายไหลเลยคันนี้นะฮะชุดบรรทุกของเขานะครับเป็นเพลาลอยที่เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตเล็ก แล้วก็ใส่ล้อแม็กบรรทุกนะครับ นี่ครับโอ้โห แม่เจ้า สุดยอด ด้านหลังก็ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ก็ออกแนวสไตล์สายย่อได้เหมือนกันนะครับด้านหน้าไม่ได้เจาะรูนะครับ แหนบใช้ประมาณ12แผ่น หรือ10แผ่นน่าจะประมาณ10แผ่นครับใช้12มิล นะมีของเดินมาสลับซ้อนเข้าไปช่วยนะฮะ ใช้แหนบเล็กครับคันนี้นะฮะน่าจะประมาณ12มิล นี่โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเหมือนกันคันนี้ สวยครับ นี่เห็นทรงไหมครับ ทรงฝ่ามือเดียวเอง ทุกอย่างมีครบครับแม็กหน้าก็มีไว้ด้วยนะฮะ นี่ยางอะไรเราต้องมีไว้นะครับ เวลาวิ่งงานเราจะได้มั่นใจกระบะก็ดามเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับนี่ จะแอบมุดใต้ท้องคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับนี่ฮะ คันนี้โช้ค6ต้นครับพี่น้อง <laughs> โช้คเขาเยอะมากครับคันนี้ครับโช้ค6ต้นเจ้าของชอบหนึบๆนะครับนี่ฮะ แหนบชุดบนมีประมาณ3แผ่นนะครับใส่ตรงเตงสั้น การปรับแต่งรถนะครับเพื่อนๆชอบทรงไหนมาดูคลิปของผมได้เลยนะครับแล้วก็คนไหนที่อยากจะปรับแต่งรถนี่ก็สามารถที่จะดูตัวอย่างจากคลิปที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเลยครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดนะครับลอง search หาเข้าไปดูในคลิปนะครับจะมีคลิปเต็มทุกคันเลยให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ รถส่วนมากนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยรถคอกเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะบรรทุกได้ถึง 4-5 ตันแน่นอนครับดังนั้นในการปรับแต่งรถของแต่ละคันแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาจะต้องปรับแต่งรถเพื่อให้บรรทุกได้ 4-5 ตันครับ ทรงที่ท่านเห็นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่นะครับทุกคันต้องบรรทุกได้ 4-5 ตันครับ เห็นไหมครับ คันนี้โช้ค6ต้นครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ท่อไม่ได้ออกหน้าเพลานะครับท่อออกหลังเก๋งครับ สุดจัดประหลัดบอกเข้าไปใหญ่เลยนู่นครับท่ออยู่นู่นครับ โอ้โห แม่เจ้า ต้องบอกว่ามันสุดยอด <laughs> สุดจริงๆครับคันนี้ นะฮะหล่อมากๆนะครับ คืนนี้เข้ามาไลฟ์สดเพื่อเป็นน้ำจิ้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันในยามค่ำคืนนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทั้งหมด260กว่าท่านด้วยนะครับ นี่ฮะขอแอบชมด้านในกันนิดนึงนี่ครับ ขอปิดไฟก่อนนี่ครับ สวยมาก ดูดิฮะดูเบาะเขา นี่ใจรักครับ น่า ใจมันรักครับนี่ครับ ใครรักรถคอกฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะคันนี้พวงมาลัยเขาถอดได้ด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ สุดจริงๆฮะคันนี้ แต่งได้สวยมาก นี่ สวยจริงๆคันนี้ ดูมุมไหนก็สวยเห็นไหมครับ รถคอกไทยแลนด์ไม่ธรรมดานะฮะแต่ละคัน วันนี้เราจะพาอีซูซุนะฮะ เป็นรถคอกอีซูซุ มากัน4คันเลยให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับเหลืออีก1คันครับคันนี้ครับนี่ฮะ แม่ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ดูเรียบๆดูคลีนๆนะครับเห็นไหมครับ แต่หน้าก็เชิดนะฮะ ท้ายก็ต่ำอีกเหมือนกันนะครับ แม่ รถคอกสมัยนี้เขาชอบหน้าเชิดนะครับ เขาจะแต่งออกแนวสไตล์รถซิ่งไปแล้วนะครับ เพราะว่ากระแส ท้ายต่ำและหน้าเชิดนี่กำลังมาแรงดังนั้นรถคอกนะฮะใครชอบเขาก็แต่งกันได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าในการปรับแต่งของเขาเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะบรรทุกของได้นะฮะ วิ่งงานได้ตามปกติเลย นี่ เห็นไหมครับ สวยงามมากคันนี้จะให้ดูเบาะครับ <laughs> เบาะทุกคันสวยมากครับกระจกใสกิ๊กอะดูดิ <laughs> กระจกใสกิ๊กเลยนะฮะเดี๋ยวขอปิดไฟนิดนึงให้เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมครับกระจกนี่ใสกิ๊กเลย โอ้โห รถคอกต้องแบบนี้ครับนี่ฮะ มีสติกเกอร์ของช่างบึ้งด้วยนะครับนะฮะคันนี้น่าจะใส่คอกของช่างบึ้งครับนี่ฮะ คอกช่างบึ้งก็สวยงามครับคอกแซมเลสสวยมาก วิบวับน่าดูเลยคันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมด้านท้ายนะครับ ให้ดูทรงก่อนนะฮะนี่ครับ หน้าต้องเชิดนิดนึงท้ายต้องต่ำๆนิดนึง รถคอกสมัยนี้ไม่ธรรมดามาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม ด้านท้ายของคันนี้ครับ มาดูกัน ฝ่ามือเดียวเหมือนกันครับพี่น้องเอ้ย เพลาลอยของ TCPY นะครับ นี่ฝ่ามือเดียวเหมือนกันครับ นี่ฮะ สุดจัดประหลัดบอกเหมือนกัน เขาชอบนะฮะ รถคอกเนี่ยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นของใครของมันนะครับใครชอบแบบไหนก็แต่งกันแบบนั้นนะครับนี่ฮะคันนี้เจาะรูล้น รูร้อยแหนบขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อทำสไตล์สายย่อนะฮะ แล้วก็จะมีแหนบตัวใหญ่นะครับแหนบตัวใหญ่ น่าจะเป็นแหนบ20มิลนะครับแผ่นใหญ่สูงสุดเลยเนี่ยนะฮะอยู่ด้านบนเนี่ย น่าจะเป็นประมาณ20มิล แล้วก็จะใช้12มิลซ้อนเข้ามาอีกนะครับ20มิลนี่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับถ้าใส่ทั้งคู่นะ ซ้ายขวาเลยนะครับต้องบอกว่ารับน้ำหนักได้เยอะมาก จะพามาชมด้านหลังครับ เพลาลอย TC ครับ นี่คันนี้ใช้ขอบ14น่า สวยเหมือนกันครับมาครับ ขอให้เพื่อนๆได้ดูด้านท้ายกันนิดนึงนะ นี่ ดูเลยครับนะฮะว่าแหนบตัวบนเนี่ยหนามากครับนะฮะน่าจะประมาณ20มิลได้นะครับ เปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงสั้น ใช้โช้คคู่เดียวครับ นี่สุดจัดประหลัดบอกเอาละครับนะฮะค่ำคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ นำรถคอกหล่อๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ละคันนะฮะมีแต่หล่อๆกันทั้งนั้นเลย เป็นกำลังใจให้กับคนขับรถคอกกันด้วยนะครับนะฮะสายรถคอกนะครับคุณชอบรถคอกเราคือเพื่อนกันครับอ่ะโห เฮ้ย คันนี้ทำไมไฟดับเองอ่ะ
ไฟไม่ค่อยดีครับ
เฮ้ย เอาเรื่องแล้ว ไฟไม่ค่อยดีหรือว่าอะไร
ไฟไม่ค่อยดีครับ
ของแรงหรือเปล่าเนี่ยคันนี้เนี่ยเดินผ่านปุ๊บไฟดับเลยอ่ะ แม่เจ้า เล่นแต่ผมตกใจหมดเลยครับกำลังรีวิวอยู่ไฟรถดับเฉยเลยครับ งามไส้ละเอาละครับนะฮะวันนี้ค่ำคืนนี้พาเพื่อนๆมาชมรถคอกในยามค่ำคืน ทุกท่านผมถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูการปรับแต่งรถนะครับแล้วก็พร้อมกับการแชร์ประสบการณ์ของคนขับรถเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามเพจเพื่อนๆของฉันด้วยนะครับคุณชอบรถบรรทุก คุณชอบดูการปรับแต่งรถนะครับคุณมาติดตามเพจเพื่อนๆของฉันได้แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะจ๊ะ แหมแต่ละคันต้องบอกว่าสุดจริงๆเพื่อนๆชอบคันไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยดิ ชอบคันไหนครับคอมเมนต์มาหน่อย แต่ต้องบอกว่าทุกคันสวยหมดเลยนะครับ นี่ฮะ สวยหมด <laughs> ยิ่งคันนี้ด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยครับด้านหลังนี่นะฮะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนอน <laughs> ดูดิ นี่ขนาดรถเบาๆเนี่ย ห่างซุ้มแค่ นิ้วเดียวเองอะ ล้อเกือบติดซุ้มแล้วอะรถเบาๆดูดินิ้วเดียวเองอะ โอ้โห ถ้าใส่ของนี่เขาบอกว่าซุ้มนี่จะย่อลงมาประมาณขอบยางแค่นี้เลยนะ แม่เจ้า วัยรุ่นครับโอ้โห วัยรุ่นสายย่อครับ นะฮะ คันนี้เขาก็จะเจาะคัสซีร่นเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ สามารถที่จะทำสายย่อได้ก็ต้องเจาะคัสซีร่นกันนิดนึงเนาะ เพื่อย้ายหูแหนบขึ้นไปอยู่ด้านบนจะทำให้รถย่อลงไปอีกนะครับ แหนบ10 ล้อครับ5 แผ่น อยู่ครับ 4-5 ตันจัดได้สบายๆ แล้วรถย่อสวยด้วยครับ หายากครับ ใจต้องรักจริงๆนะครับ ถ้าใจไม่รัก เล่นไม่ได้นะครับ นี่ คันนี้รถน้องอาร์มครับ รู้สึกว่าโปรเจกต์คันนี้นี่ในอนาคตต้องมีแล้วนะเบาะเนี่ย ผมว่าต้องมีนะฮะ เพราะว่าถ้าเราจะเป็นแก๊งเดียวกันนี่เราต้องมีเบาะเหมือนกันครับ3 คันนี้เป็นเบาะซิ่งหมดเลยครับนี่ฮะ น้องอาร์มบอกว่าเดี๋ยวขออีกนิดนึงก่อนนะครับนะฮะขอปั้นเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเบาะมาให้เหมือนกันนะฮะดูดิฮะ3 คันนี้เขาเบาะซิ่งเหมือนกันหมดเลย สวยงามมากนะครับรถแต่ละคัน นี่นะครับนะฮะรถเราก็อยากแต่งให้หล่อๆสวยๆเนาะจะได้น่าขับนะครับ นี่ โอเค วันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถคอกนะครับนะฮะก่อนที่จะลากันไปคืนนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าเวลาผมโพสต์คลิปเนี่ยนะครับนะฮะจะได้แจ้งเตือนที่มือถือท่านท่านจะได้ดูก่อนใครเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับน้องอาร์มน้องหนุน แล้วก็น้องเปาน้องปายด้วยนะครับทั้งหมด4คันเลยนะครับที่ นำรถมาให้ผมรีวิวในวันนี้แล้วก็ประสบการณ์ที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามแฟนเพจเพื่อนๆของฉันด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ โอ้โหหล่อจริงๆอยากขับรถคอกมั่งจังเลยอ่ะ <laughs> ดูสิ ดูอยากขับรถคอกมั่งอ่ะโอ้โห คิดถึงตอนอายุ14เอ้ยไม่ใช่34เลยนะครับ <laughs> ผมก็เคยขับนะฮะรถคอกเนี่ยนะฮะ แหมแต่คอกสูงนี่ยังไงก็หล่อนะครับนะฮะดูดิ รถคอกสูงนี่หล่อจริงๆเอาละครับนะฮะ bye bye นะครับคืนนี้ครับ bye bye